วันนี้เรามานั่งรถรางผจญภัยกันนะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนได้เวลาลุยกันแล้วล่ะสตีฟใช่ว่าเด็กน้อยเราเรียกรถดีกว่านะได้เลยจัดไปฟึบได้รถมาแล้วโอ้โหมีวางระเบิดซะด้วยไงใช่ว่าเด็กน้อยมีสี่ที่นั่งกับตะกร้าวางระเบิดจัดไปเลยครับผมวู้ฮู้สุดยอดไปเลยสตีฟเราได้ขึ้นรถแล้วแล้วก็ไปเลยไงวู้ฮู้ไปลุยกันเลยอูนไปตามทางเลยครับผมโอ้โหทางนี้ไกลแสนไกลจริงๆนะเนี่ยใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลย map ก็ทำสวยงามมากเลยล่ะใช่เลยครับวู้ฮู้ลุยกันเลยอูนไปตามรางเลยดีกว่านะโอ้โหต้องกดด้วยนะเนี่ยใช่ว่าเด็กน้อยเราต้องกดเดินหน้าอยู่ตลอดเวลานะเพื่อให้มันสนุกสนานโอเคครับรู้เรื่องไปกันเลยตรงนี้เขียนว่า slow นะครับแปลว่าช้านิดนึงนะครับไม่งั้นจะตกรางแน่นอนใช่ว่าเด็กน้อยลุยกันเลยโอเคครับผมไปกันเลยอูนโอ้โหตรงนี้มีไฟด้วยไงโอ้โหสุดยอดไปเลยใช่ว่าเด็กน้อยมีของให้เราเก็บตามทางด้วยล่ะสุดยอดเลยนะใช่เลยวู้ฮู้แต่ไม่มีเพื่อนเลยสักคนนี่สินั่นน่ะสิเพื่อนคงยังไม่ตื่นหรอมั้งเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราลุยกันเลยดีกว่าได้เลยครับเราไปกันสองคนนะสตีฟได้เลยเด็กน้อยฉันเกาะอยู่ตรงไหล่แกสุดยอดเลยนะโอเคครับผมอูนโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเจ๋งใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยลุยกันเลยยาวๆได้เลยครับไปกันเลยอูนโอ้โหจะไปสิ้นสุดที่ไหนอะเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยแต่เราเรามีรถเข็นสีรุ้งเลยนะเด็กน้อยได้เลยครับลุยกันเลยอูนไปตามทางเลยครับใกล้ถึงจุดหมายหรือยังเนี่ยลองซูมออกดีกว่านะได้เลยโอ้โหทางไกลแสนไกลจริงๆนะเนี่ยใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลยใช่เลยโอ้โหเหมือนจะมีเราคนเดียวในแมปนี้ซะด้วยไงไม่ใช่เด็กน้อยนี่ไงเพื่อนเราโอ้โหหล่นลงไปข้างล่างแล้วล่ะสวัสดีครับเพื่อนโอ้โหไว้เจอกันนะได้เลยเด็กน้อยโอ้โหตอนนี้มีคอนด้วยระวังระวังฟืบโอ้โหตรงนี้เป็นจุดพักรถแน่เลยเจอเพื่อนแล้วในที่สุดเราก็เจอเพื่อนกระโดดออกก่อนเลยครับสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยฉันกำลังเหม่อลอยนะครับลาก่อนโอ้โหเจอกันครับเพื่อนโอ้โหตรงนี้มีอะไรใหม่ๆให้เราเล่นปะเนี่ยโอ้โหรอดูร้านค้านี้ก่อนสิโอ้โหมีรถสีรุ้งซะด้วยไงโอ้โหอย่างเจ๋งใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเจอเพื่อนอีกแล้วล่ะสวัสดีครับสวัสดีเด็กน้อยฉันกำลังเรียกรถนะไว้เจอกันนะเด็กน้อยได้เลยครับวู้ฮู้ลาก่อนครับผมโอ้โหไปกับเพื่อนก็ได้นะไปด้วยครับเพื่อนลุยกันเลยครับวู้ฮู้ได้เลยเด็กน้อยตามฉันมาเลยโอเคครับวู้ฮู้ไปเลยไปเลยอู้โอ้โหมีจุด checkpoint รัวๆเลยเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยมีจุด checkpoint เยอะมากๆเลยล่ะโอ้โหโอเคครับผมลุยกันเลยได้เลยเด็กน้อยลุยกันโอเคครับวู้ฮู้อู้นไปละครับไปละครับโอ้โหอย่างเจ๋งไปเลยแอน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 ลุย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 ฟูฮูฉันว่าที่นี่เงียบเหงาดีนะเด็กน้อยใช่เลยครับเพื่อนเงียบเหงาสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลาก่อนนะเราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วล่ะโอเคครับเพื่อนโอ้โหทำเราร่วงซะด้วยไงใช่ไหมเด็กน้อยนี่ไงเรามาเจอกันอีกครั้งแล้วล่ะเดี๋ยวเราขี่เองนะเพื่อนได้เลยครับเดี๋ยวผมขี่เองนะเพื่อนได้เลยเด็กน้อยโอเคครับไปด้วยกันเพื่อนฟึบตามมาครับอุ๊ยชึบเดี๋ยวก่อนนะมีสาวซ้อนท้ายด้วยไงตอนนี้ เอาแล้วเพื่อนแย่งเราขี่ไงไปเพื่อนขึ้นมาครับได้เลยเด็กน้อยโอเคครับลุยกันเลยอูนไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับอุ้ยกระโดดออกไหมอ่ะฉันลาก่อนนะเด็กน้อยฉันได้เวลาเลิกของฉันแล้วล่ะโอเคครับเพื่อนไว้เจอกันครับ ไปเลยครับอูนไปตามทางอย่างเท่เลยครับผมโอ้โหลุยยาวๆจะไปดูกันว่าไปสิ้นสุดที่ไหนกันนะครับทุกคนได้เลยเด็กน้อยมาดูกันว่าสิ้นสุดที่ไหนนะลุยกันเลยโอเคครับผมอูนโอ้โหไปตามทางดูจุด checkpoint ต่างๆดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยด้วยกันโอเคครับ มาเลยอุ้ยตรงนี้สะพานร่วงโอ้โหทำไงล่ะเนี่ยโอ้โหจบเลยสะพานมันขาดไปแล้วเราจะทำยังไงล่ะเนี่ยถึงจะผ่านไปได้นะเนี่ยโอ้โหยากจริงๆเลยใช่แล้วเด็กน้อยดูตอนแรกๆเหมือนว่าจะง่ายนะเนี่ยใช่เลยโอ้โหแต่ก็ยากสุดยอดไปเลยล่ะเรามาใช้ rainbow รถเข็นกันดีกว่านะรถเข็นสายรุ้งกันดีกว่านะเดี๋ยวเลยครับ ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับทุกคนจัดไปเลยสาม สอง หนึ่งกดปึ้งเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วโอ้โหรถตะกร้าสีทองซะด้วยไงใช่แล้วนะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเรามากดเล่นกันดีกว่าได้เลยครับไหนรถสีรุ้งของเราเมื่อกี้ที่ว่าเราได้มานี่ไงเจอแล้วรถเข็นสีรุ้งทำไมเราเรียกรถเข็นสีรุ้งไม่ได้แล้วเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยลุยกันเลยโอ้โหได้แต่รถธรรมดานะเนี่ยแล้วก็โอ้โหมีที่ข้างหลังให้คนนั่งเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเด็กน้อยลุยกันเลยมาดูซิว่าตอนนี้เราจะหล่นอยู่ไหมได้เลยครับไปกันเลยอูนไปครับไปตามทางกันเลยครับผมหล่อเท่ครับผมสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ไปแล้วอูนมาแล้วครับโอ้โหธรรมชาติสวยงามจริงๆเลยใช่แล้วนะเด็กน้อยวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะใช่เลยสุดยอดไปเลยนะครับวู้ฮู้ไปกันเลยอูนไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหยังเจ๋งฟื้บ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 ไปตามทางเลยชื่อใกล้ถึงจุดหมายแล้วเนี่ยไม่ร่วงแล้วไงตรงนี้โอ้โหเขาทำสะพานใหม่แล้วล่ะใช่แล้วเด็กน้อยทำรางใหม่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยใช่แล้ววู้ฮู้แต่ก็ร่วงจนได้ แอนแน่แน่แน่ลุยเลยครับผมโอ้โหยังเจ๋งไปเรื่อยๆรัวๆครับผมได้เลยเด็กน้อยเลยกันเลยนะได้เลยครับลุยกันครับผมโอ้โหจู้ฮู้มาแล้วมาแล้วตีโค้งตรงนี้ก่อนเลยครับข้างหน้ามีสะพานร่วงหรือเปล่าไม่มีเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยครับลุยกันโอ้โหยังเจ๋งใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดสุดมันเลยนะใช่เลยวู้ฮู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเราจะไม่ร่วงเด็ดขาดเลยนะเนี่ยต้องใจเย็นๆช้าๆนะตรงนี้มันอาจจะร่วงได้ได้เลยครับวู้ฮู้นี่เราผ่านมาได้แล้วจุดเดิมครับผมโอ้โหยังเจ๋งใช่ไหมเด็กน้อยระวังให้ดีนะได้เลยครับวู้ฮู้อูนมาแล้วครับโอ้โหดูนะว่าเราจะไปสิ้นสุดที่ไหนนะจะมีจุด checkpoint สนุกสนุกแน่เลยใช่ไหมเด็กน้อยลุยกันเลยโอเคครับอูนไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหมีเหรียญให้เราเก็บซะด้วยไงเก็บเหรียญกันเลยดีกว่านะใช่ไหมเด็กน้อยเหรียญนี้เราสามารถเอาไปซื้อรถเข็นได้ด้วยนะโอเคครับผมจัดไปเราเก็บให้ได้มากที่สุดดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยเรามีจุด checkpoint ใหม่แล้วล่ะโอเคสุดยอดไปเลยได้จุด checkpoint ใหม่แล้ววู้ฮู้สุดยอดไปเลยนี่ไงแล้วเราก็ตรงต่อยาวๆไงเราจะไม่มีอะไรหยุดเราได้นะเด็กน้อยได้เลยครับวู้ฮู้ไปกันเลยอู้ไม่มีอะไรหยุดเราได้ครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยตัวเราอย่างเจ๋ง ใช่แล้วเด็กน้อยระวังให้ดีได้เลยครับไม่ร่วงเด็ดขาดครับผมลุยกันยาวๆตรงนี้มีแสงไฟซะด้วยไงติดเทอร์โบให้เราเฉยเลยใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะนี่ไงติดเทอร์โบอีกแล้วได้เลยครับอู้หูไปแล้วอู้โอ้โหมีไฟติดด้วยไงโอ้โหรถเราอย่างเจ๋งใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเรามีไฟด้วยล่ะติดเทอร์โบได้อย่างเจ๋งเลยสุดยอดไปเลยครับผมอู้หูอู้เก็บเหรียญได้อีกแล้วครับผมเหรียญเราตอนนี้ประมาณสามร้อยแล้วนะครับโอ้โหน่าจะซื้อของได้เยอะแล้วล่ะไม่ได้หรอกเด็กน้อยเหรียญที่ซื้อได้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็น สองสามพัน ขึ้นไปน่ะโอเคครับผมลุยกันเลยได้เลยเด็กน้อยเราสะสมเหรียญดีกว่านะได้เลยครับอู้นมาแล้วครับจะไปสิ้นสุดที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยโอ้โหยังเจ๋งมีเขาวงกตแล้วด้วยใช่แล้วเด็กน้อยเป็นทางวงกลมนะโอ้โหแล้วก็มีจุด checkpoint ใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วล่ะใกล้ถึงจุดหมายแล้วล่ะโอเคครับผมลุยกันยาวๆวู้ฮู้อู้นวูนวูนโค้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเนี่ยอีกโค้งนึงเด็กน้อยได้เลยครับอู้นลูนลูนติดเทอร์โบซะด้วยไงรถเราอย่างเจ๋งใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะลุยกันยาวๆเลยดีกว่านะได้เลยครับวู้ฮู้นี่ไงจุดเทอร์โบอีกหนึ่งครั้งครับผมปิ้วโอ้โหทางขึ้นเนินพอดีไงทำให้เราขึ้นได้เร็วขึ้นนะทุกคนใช่เหรอเด็กน้อยใช่สิโอ้โหสุดยอดไปเลยใช่แล้วเด็กน้อยลุยกันเลยถ้างั้นน่ะโอเครู้เรื่องไปกันเลยนะได้เลยครับวู้ฮู้อูนเก็บเหรียญครับผมได้สามร้อยห้าสิบเหรียญแล้วตอนนี้ติดเทอร์โบด้วยไงโอ้โหยังเจ๋งวู้ฮู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงจุด checkpoint นี้แล้วไงโอ้โหไม่ใช่เหรอเนี่ยไม่ใช่เด็กน้อยต้องไปอีกที่หนึ่งได้เลยครับมาที่ไหนก็ที่นั่นแหละไปกันเลยและตอนนี้เราเข้าใกล้ความเป็นจริงแล้วไงได้เวลาลุยของเราแล้วล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยจะเข้าใกล้จุดประสบความสำเร็จแล้วนะเด็กน้อยโอเคครับผมวู้ฮู้ใครที่ดูถึงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนลุยกันเลยดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยมีติดเทอร์โบด้วยนะ boost ด้วยนะอุ้ยจัดไปเลยดีไหมได้เลยเด็กน้อยแต่เราต้องเข้าจุด checkpoint ก่อนดีกว่าเพราะเรามาไกลแล้วล่ะตอนนี้น่ะได้เลยครับวู้ฮู้มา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 โอ้โหทางตรงเนี่ยเราชอบเลยโอ้โหรถเราอย่างแรงอ่ะใช่แล้วเด็กน้อยรถเรามันแรงสุดยอดเลยตรงนี้เขาเขียนว่า slow ด้วยนะแปลว่าช้าๆหน่อยแต่ทางตรงนี้เราสามารถติดเทอร์โบได้โอเคครับผมติดเทอร์โบเลยปิ้วโอ้โหนี่ไงมีไฟออกด้วยครับผมโอ้โหยังเจ๋งใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยติดเทอร์โบอย่างเจ๋งเลยล่ะติดเทอร์โบอีกครั้งโอ้โหนี่ไงมีไฟออกด้วยโอ้โหยังเจ๋งเลยแล้วก็จุด checkpoint อยู่ข้างล่างไงใช่แล้วเด็กน้อยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนี่ไงใกล้ถึงจุด checkpoint แล้วได้เลยครับนี่ไงหล่นลงมาแล้ววู้ฮู้ checkpoint ได้พอดีเลยครับผมโอ้โหเตียงกาเลยไงใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเรามาจุดใหม่แล้วล่ะโอเคสุดยอดเลยนะครับวู้ฮู้เรามาผจญภัยสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเลิกกันดีกว่านะสตีฟได้เลยเด็กน้อยวางระเบิดเลยดีกว่าได้เลยครับแต่เราเรียกรถเข็นสีรุ้งมาไม่ได้นี่สิโอ้โหเสียฟรีไปเปล่าๆเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux โอ้โหแย่จังใช่แล้วเด็กน้อยไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อความสนุกสนานได้เลยครับไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยเลยกันเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้นติดเทอร์โบครับผมติดเทอร์โบแล้วกันนะติดเทอร์โบติดเทอร์โบติดเทอร์โบไม่ได้ไม่ได้แล้วโอ้โหติดเทอร์โบไม่ได้แล้วไงโอ้โหแย่จังใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเราเก็บเหรียญแล้วตามเข้าเส้นชัยกันดีกว่านะเดี๋ยวเลยครับอู้นนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วแรงสุดรถเราแรงสุดอย่างเจ๋งครับผมวู้ฮู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้นโอ้โห แมปนี้กว้างใหญ่ไพศาลจริงๆและทางข้างหน้าเหมือนจะเป็นทางตันไงสะพานมันขาดไปไงโอ้โหแล้วจะรอดไหมล่ะเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยต้องลองเล่นดูก่อนได้เลยครับอู้นไปแล้วครับโอ้โหเราผ่านจุด checkpoint มาแล้วเทอร์โบได้ไหมฟึบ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 สิบเปอร์เซ็นต์สิบหรือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเทอร์โบโอ้โหไม่เพิ่มให้เราซะด้วยไงใช่แล้วเด็กน้อยยังไงเทอร์โบแล้วโอ้สุดยอดไปเลยอู้นทางขึ้นเนินด้วยแล้วสะพานก็จบลงไงโอ้โหสะพานจบลงแค่นี้ซะด้วยสิแย่จังเลยใช่แล้วเด็กน้อยไว้เจอกันใหม่นะโอเคครับรางมันหายไปอุ๊ยแต่ว่าเราไปได้โอ้โหรางล่องหนใช่แล้วเด็กน้อยรางล่องหนสุดยอดไปเลยเราถึงจุด checkpoint แล้วล่ะใช่แล้วโอ้โหอีกนิดเดียวครับผมอึดใจเดียวครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหใกล้แล้วอึดใจเดียวครับนี่ไงแอะไม่ถึงฝั่งฝันโอเคครับ โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว